ไงฉันเวนดี้จากลุยเซียนา วันเด็กของฉันมีความสุขมาก ฉันโตในบ้านแสนสวย คาเฟ่แจ๊สของพ่อแม่ฉันอยู่ติดบ้าน พวกท่านชอบดนตรีและพ่อเป็นมือแซกโซโฟนที่เก่ง พ่อได้มันมาจากปู่ เพลงเพราะที่สุดนี้ชื่อว่าอาดาจิโอ ซับซ้อนจัง สักวันหนูจะเล่นได้เก่งเหมือนพ่อเลย แน่นอนจ้ะลูก หนูมีความสามารถ จะว่าไปนี่ทิลดาเธอทำงานเป็นผู้จัดการคาเฟ่ของพ่อแม่ และดูแลฉันตอนที่พ่อกับแม่ไม่อยู่ วันหนึ่งแม่ของทิลดาก็ป่วย และเธอก็ไปเมืองอื่นเพื่อเยี่ยม ฉันใช้เวลาทั้งวันกับพ่อแม่แล้วก็มีคนโทรหาพ่อ หลังจากนั้นท่านกับแม่ก็ดูประหม่ากันมากเลย และฉันไปนอนแต่ว่าฉันก็เห็นพวกท่านออกนอกบ้าน พวกท่านหายไปหลายชั่วโมง จากนั้นฉันก็เห็นว่าพวกท่านกลับมาและเข้าคาเฟ่ ฉันตัดสินใจตามพวกท่านไปและออกจากบ้าน หมาปักลูกของฉันชอบเดินเล่น เดี๋ยวซื้อขนมให้ใหม่นะจ๊ะ ระหว่างทางฉันเกือบเจอกับเพื่อนบ้านชื่อคุณนายบราวน์แล้ว แต่เธอก็ไม่เห็นฉัน พอฉันเข้าคาเฟ่พ่อแม่ก็ยืนตรงมุมพร้อมคุยบางอย่าง ลูกรักมาทำอะไรเนี่ย กลับบ้านเถอะ จะออกไปอีกเหรอ เรายังมีเรื่องต้องทำอยู่จ้ะ แต่พอลูกตื่นขึ้นมาเราก็กลับมาแล้ว แต่นั่นก็ไม่จริง ฉันอยู่คนเดียวในวันถัดมา และได้ยินเสียงไขกุญแจเอาก็ตอนเย็น แม่คะพ่อคะ แต่ไม่ใช่พวกท่าน ไม่ใช่ทิวด้าด้วย พี่สาวของแม่กับสามีเธอเดินเข้ามาในบ้าน พ่อแม่แทบไม่เล่าเรื่องพวกเขา และฉันเจอลุงกับป้าแค่ไม่กี่ครั้ง แม่กับพ่อไปไหนคะ พวกเขาประสบอุบัติเหตุเมื่อคืนแล้วไม่รอด หนูกำพร้าแล้ว แต่เราจะดูแลหนูเองนะ ไม่จริงหรอก ป้ากับลุงโกหกอ่ะ ฉันไม่เชื่อจนทิวด้ากลับมา เสียใจด้วยจ้ะ ฉันรีบมาเร็วสุดๆแล้ว พ่อแม่หนูทำพินัยกรรมเอาไว้ หลังพวกเขาเสียเราได้รับทรัพย์สินทั้งหมด เพราะเป็นญาติใกล้ชิดเราเป็นผู้ปกครองหนูตามกฎหมาย ในเย็นนั้นพวกเขาพาลูกสาวชื่อมอลลี่มา ฮะ เธอนี่ผอมจริงๆ น่าเกลียดอะ คืนนั้นฉันเอาแต่ร้องไห้แล้วหลับไม่ลงอยู่นาน ญาติฉันกรนเสียงดังมากจนฉันคิดว่านอนข้างพวกเขามันจะไปหลับลงได้ยังไงกัน มีอยู่จุดหนึ่งฉันได้ยินเสียงฝีเท้าเบาจากหลังกำแพง พอดูที่โถงทางเดินฉันก็เห็นเสาเงา ตาฝาดเหรอ พ่อแม่ฉันยังไม่ตายเหรอ แต่พอฉันออกจากห้องก็ไม่เจอใครเลย หลังจากย้ายเข้าบ้านเราคุณลุงกับคุณป้าก็ขายของของพ่อแม่ฉันเกือบทุกอย่าง ไม่กี่อย่างที่ฉันเก็บเอาไว้ได้ก็โดนยัดเข้าใต้หลังคาให้ฝุ่นจับ ฉันลองเล่นแซกโซโฟนของพ่อ แต่มันทำให้ผู้ปกครองฉันหงุดหงิด หยุดนะ ป้าเป็นไมเกรน บ้านเราห้ามเล่นดนตรี ลุงห้ามเธอเล่น หนูจะเอาอันนี้ ไม่นี่ของฉันนะ เวนดี้ไม่ละอายใจบ้างเหรอ พ่อแม่ไม่สอนให้แบ่งปันเหรอ เอาไปเลยจ้ะลูกสาวแม่ นี่ที่สั่งค่ะคุณนายบราวน์ ขอบคุณจ้ะลูก ฉันเพิ่งอายุสิบหกและตอนนั้นฉันก็ช่วยงานทิลด้าที่คาเฟ่มาหลายปีแล้ว แต่ป้าก็เปลี่ยนให้มันตรงรสนิยม และมันเปลี่ยนจากคาเฟ่เพลงแจ๊สกลายเป็นร้านฟาสต์ฟู้ด ฉันทนหมาพวกนี้ไม่ไหว พอเข้าร้านเราทีไรก็ต้องล้างพื้นหลายครั้งเลย สมัครไปได้ยังลูก คืนนี้แหละค่ะ ทุกคืนหลังหมดกะที่คาเฟ่ฉันจะเข้าครัวแล้วก็เล่นแซกโซโฟนที่ได้จากพ่อ แน่นอน ครอบครัวเพี้ยนของฉันไม่รู้เรื่อง ฉันเก็บเงินเพื่อเข้าโรงเรียนดนตรีช่วงหน้าร้อนอยู่นาน และในที่สุดก็มีเงินพอสมัครแล้ว หนูต้องทำได้แน่ ฉันพูดเสมอนี่ว่าหนูมีของเน่ะ ในเย็นนั้นฉันสวดมนต์ขอโชคแล้วก็สมัครเข้าโรงเรียนไป ทำอะไรอยู่น่ะ สั่งโดนัทช็อกโกแลตน่ะ เย็นวันถัดมาคุณลุงกับคุณป้าฉันไปเยี่ยมเพื่อนพวกเขาลากมอลลี่ไปด้วย แม่ฟักทองน้อยของแม่สวยที่สุดเลย วันนั้นฉันออกจากคาเฟ่เร็ว ตอนที่เกือบถึงบ้าน ฉันเห็นว่าไฟชั้นสองเปิดอยู่ มีเงาคนอยู่ที่หน้าต่าง ดูไม่เหมือนญาติฉันเลยอะพอฉันเดินเข้าไปในบ้าน ฉันก็เห็นว่ามันโดนถล่มเละ จากนั้นก็ได้ยินเสียงจากชั้นบน ฉันย่องไปที่ชั้นสองแล้วก็เห็นใครโดดออกจากทางหน้าต่าง ฉันเรียกตำรวจ พวกเขาก็มาพร้อมป้ากับลุง ทำไมเละแบบนี้ล่ะจะทำอะไรอ่ะ ฉันเอาลูกไปเดินเล่น ก็เห็นโจรโดดออกจากทางหน้าต่าง เวนดี้ไม่รู้เรื่องด้วยนะ แปลกนะ ไม่มีอะไรหาย พวกคุณควรติดตั้งระบบกันขโมยนะ ไม่นานฉันก็ลืมไปแล้วก็ได้รับการตอบกลับจากโรงเรียนในไม่กี่วันให้หลัง พวกเขารับฉันแล้วฉันขอให้ทิลด้าช่วยปิดให้หน่อย แทนที่จะเข้ากะทำงานในคาเฟ่ ตอนนี้ฉันก็เรียนดนตรี มันเป็นอาคารเก่าแสนสวยที่อยู่รอบนอกเมือง เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลยอะครูทุกคนเป็นมืออาชีพของจริง และฉันพยายามอย่างหนักเพื่อเรียนจากพวกเขา แน่นอนทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นเสมอ และฉันเกือบโดนจับได้อยู่สองสามครั้ง เร็วเข้าไม่นั่นอยู่ที่ร้าน ทำไมไม่เห็นออกไปทำงานเสิร์ฟ ทิลด้าวานให้หนูทำงานในครัวค่ะ วันหนึ่งฉันก็เห็นรถจี๊ปสีดำ มันไม่มีอะไรพิเศษ แต่ภายหลัง ฉันก็เห็นมันบ่อยขึ้นรอบๆเมือง ฉันมักจะรู้สึกเหมือนใครมองฉันอยู่ วันหนึ่งฉันกลับมาจากโรงเรียนก็รู้สึกเหมือนใครย่องมาข้างหลังฉัน ฉันเดินเร็วขึ้นแล้วก็เกือบถึงบ้านแล้ว ก็มีเงาดำโผล่มาในความมืดเอ้ย อ้าว เธอนี่เอง เธอมาจากไหนอะคาเฟ่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ จากนั้นมอลลี่ก็ไปฟ้องพ่อแม่เธอทันที เธอหายไปไหนมาเนี่ย เราทำงานหนักทุกวันเพื่อหาเลี้ยงและให้เสื้อผ้าเธอใส่ แต่เธอกลับไปไหนก็ไม่รู้อะทำไมอกตัญญูแบบนี้นะ หนูแค่ออกไปซื้อของเอง คุณป้ากับคุณลุงเชื่อฉัน แต่มอลลี่ก็ยังสงสัย แต่ชอบเอาจมูกที่เปื้อนช็อกโกแลตนั่นมาสอดเรื่องของฉัน ในวันหยุดถัดมาสายของทิลด้าก็ปลุกฉัน มีคนบุกเข้ามาในคาเฟ่แล้วก็ถล่มร้านเละเลย พอฉันไปถึงฉันก็เห็นรถจี๊ปสีดำคุ้นตาที่อีกฝั่งถนน ฉันอยากจะถ่ายรูปป้ายทะเบียนแต่มันก็ไม่มี เพิ่งมีเรื่องคล้ายๆกันที่บ้านเราด้วยค่ะ แล้วทำไมไม่ปลุกเราล่ะ ยังไงก็กรนดังจนไม่ได้ยินเสียงมือถืออยู่ดี ไม่มีอะไรหายไปจากคาเฟ่และกล้องวงจรปิดเสียหาย และทำไมไม่รู้สัญญาณถึงไม่ดัง พอฉันบอกตำรวจเรื่องรถจี๊ปพวกเขาก็ไม่เชื่อ เธอคงเจอคิดไปเอง ทุกอย่างดูสงบลงพักหนึ่ง แต่ว่าลุงกับป้าฉันอยู่ที่คาเฟ่มากขึ้น และการแอบออกไปเรียนดนตรีก็ยากขึ้นเยอะ ฉันเรียนที่นั่นเดือนหนึ่งแล้ว การสอบที่จะตัดสินอนาคตของฉันก็ใกล้เข้ามา ถ้าสอบผ่านหนูจะได้เรียนที่นั่นต่อ แต่ถ้าสอบตกหนูจะโดนไล่ออก หนูทำได้เป๊ะแน่ แต่ว่านักเรียนคนอื่นกลับไม่ค่อยแน่ใจเรื่องนั้น คุณโคจะเป็นหนึ่งในกรรมการ เขาออกทัวร์แล้วก็เพิ่งจะกลับมาเองอะ ปีก่อนเขาให้นักเรียนสอบตกกันเกือบหมดเลยนะ คุณโคจุกจิกมาก เขาบอกว่าเดี๋ยวภรรยาเขาจะคลอดลูกแล้ว เลยยิ่งทำตัวแย่กว่าเดิม ในเย็นก่อนการสอบ ฉันเอาแซกโซโฟนของพ่อไปซ้อมที่สวนสาธารณะ จู่ๆพุ่มไม้ใกล้ๆก็ขยับ แล้วมอลลี่ก็ออกมาด้วยสีหน้าอวดดี กะแล้วว่าเธอปิดบังอะไร เธอเล่นซิกโซโฟนมาค่ะ แซกโซโฟนย่ะ เรื่องใหญ่ตรงไหนอ่ะ มันผิดกฎหมายหรือไง เธอไปโรงเรียนดนตรีหน้าร้อน หนูเห็นอีเมลที่พวกเขาส่งหาเธอ นี่แอบดูแล็ปท็อปฉันเหรอ อย่ามาขึ้นเสียงใส่ลูกน้อยของเราแบบนี้นะ เราเลี้ยงเธอ ดูแลเธอ แล้วก็ไม่ส่งเธอเข้าบ้านเด็กกำพร้า เธอควรจะสำนึกสิ แทนที่จะโกหก บ้านเด็กกำพร้ายังจะดีสักกว่า ในเย็นนั้นป้าขังฉันไว้ในห้อง วันถัดมาเธอยังไม่เปิดประตู การสอบจะเริ่มแล้ว ฉันเสียเวลาอีกไม่ได้แล้ว ปล่อยหนูออกไปนะ <laughs> เธอไม่ได้ไปโรงเรียนงี่เง่านั่นแล้วล่ะ ฉันไม่เห็นด้วยและตัดสินใจทำสิ่งที่เห็นในหนังบ่อยๆ ฉันมัดผ้าปูเตียงแล้วปีนออกนอกหน้าต่าง แต่ฉันมาสอบสายอยู่ดี คุณโคคะรอก่อนค่ะหนูมาสายและ การสอบจบแล้ว เขาไม่มองฉันด้วยซ้ำอ่ะ ฉันยังมีเบอร์เขาจากปีก่อนอยู่นะ พอฉันโทรไปคุณโคก็ฟิวส์ขาด อย่าโทรมากวนฉันอีกนะ ได้ยินว่าเขาดื่มกาแฟที่ห้างแถวนี้ทุกวันตอนห้าโมง ลองตามเขาที่นั่นได้นะ ฉันคิดแผนบ้าบอได้ จะซื้อพุงปลอมไปร้านขาย costume แล้วก็แสร้งทำเป็นท้อง ช่วยเข้าใจหน่อยเถอะค่ะ คุณเองก็จะมีลูกเหมือนกันนี่คะ อืม ก็ได้ เราไว้นัดสอบใหม่ในวันอื่นกัน ฉันไม่ทันได้ขอบคุณเขา ก็มีคนผลักฉันล้มและพุงปลอมก็ร่วงออกมา เวรกรรม เธอทำเกินไปแล้ว อย่ากลับมาที่โรงเรียนอีกล่ะ ฉันอยากจะร้องไห้อย่างหัวเสีย อะไรๆคงไม่แย่ไปกว่านี้อีกแล้ว แต่แล้วญาติฉันก็โผล่มา โชว์สนุกจริงๆ ดีจังที่วันนี้มาซื้อโดนัทที่นี่ แม่กับพ่อต้องโกรธแน่ถ้ารู้ว่าเธอแอบหนีออกมา ฉันไม่อยากคุยกับมอลลี่ ฉันก็เลยโบกแท็กซี่เพื่อหนีจากเธอ แต่ในวินาทีสุดท้ายเธอกลับเบียดขึ้นรถมาด้วย กลับบ้านกัน ระหว่างที่เราเถียงกันอยู่ ฉันก็รู้ตัวว่ารถออกแล้ว คุณจะพาเราไปไหนอ่ะ เขาเมินคำสั่งหยุดรถของเราแล้วนำพาเราออกนอกเมือง จากนั้นก็มีอันธพาลหลายคนนำเราไปที่อาคารร้าง เอามือถือมา พยายามหนีไปก็เปล่าประโยชน์ ปล่อยฉันนะ ไม่งั้นพ่อแม่ฉันมารีดพวกนายเป็นแป้งพายแน่ ชิปอยู่ไหน ฉันไม่รู้ว่าคุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉัน ฉันอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ ไม่นานพวกเขาก็ขังเราในห้องแล้วก็ออกไป ไม่ว่าพวกนั้นเป็นใคร เราต้องออกไปแล้ว ฉันมองนอกหน้าต่างแล้วเห็นเถาไอวี่ เราออกทางหน้าต่างได้ เธอจะบ้าเหรอ ฉันร่วงแน่ งั้นเธอรอนี่ ฉันรู้สึกเดจาวูตอนปีนลงมาด้วยเถาไอวี่ วันนี้ก็ครั้งที่สองแล้วนะที่ต้องปีนลงหน้าต่างเนี่ย ฉันกลับเข้าอาคารแล้วก็ปลดล็อกประตู มอลลี่รีบเดินมาจนเธอข้อเท้าพลิก มาเร็วแม่ฟักทอง ทางเดียวที่กลับได้ก็คือผ่านป่า แต่ไม่นานก็รู้ว่าเราไปได้ไม่ไกล เจ็บจังเลยอ่ะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว รถจี๊ปสีดำจู่ๆก็มาจอดข้างๆเรา ฉันอยากจะหนีแต่ทิ้งญาติเอาไว้ไม่ได้ ขึ้นรถมาเถอะค่ะ เราไม่ทำร้ายหนู เหมือนเราจะไม่มีทางเลือก เกิดอะไรขึ้นอ่ะ พวกคุณเป็นใคร ซึ่งเป็นหัวหน้าของบริษัทที่พ่อแม่หนูเคยทำงาน พวกเขาไม่ใช่เจ้าของคาเฟ่ธรรมดา และเสียชีวิตระหว่างพยายามจบงานให้เรา คนที่ลักพาตัวหนูมาเมื่อกี้เป็นสมาชิกแก๊ง พวกเขาตามหาชิปตัวหนึ่งมานานแล้ว มันมีโปรแกรมสำคัญในนั้นเนี่ย เดี๋ยวนะ แน่ใจนะว่าพูดถึงพ่อแม่หนูอะพวกเขาเป็นสายลับ และคนสุดท้ายที่ถือชิป พวกเขาต้องเอามาส่งให้ฉันในวันนั้น ทุกคนในแก๊งคิดว่าเรามีชิป แต่ว่าพวกเขาเพิ่งรู้ความจริงก็เลยค้นบ้านหนู และคาเฟ่ด้วย และสอบปากคำหนูด้วยตัวเองเนี่ย ฟังดูเหมือนพล็อตหนังบล็อกบัสเตอร์เลย แต่เป็นเรื่องจริง ฉันก็เลยอยากถามหนูเห็นอะไรแปลกๆในคืนที่พ่อแม่หนูเสียไหม ไม่ ไม่มีเลย ตอนนั้นหนูยังเด็กมาก ฮ่าโอเค เราจะคอยดูครอบครัวหนูไม่ให้ใครมาทำอะไรอีกนะ มอลลี่กับฉันโดนเอามาส่งที่คาเฟ่แต่ฉันก็ยังช็อกอยู่ โอ้ยลูกสาวแม่ทำไมกระเพกแบบนั้นล่ะ นี่เอาลูกเราไปลำบากมาเหรอ ก็บอกให้อยู่แต่ในห้องตัวเองไง ระหว่างที่พวกเขาตวาดฉัน รูปภาพที่อยู่สุดมุมก็สะดุดตา ทำไมเราเอาของตกแต่งเก่าออกแต่เหลืออันนั้นไว้ล่ะ ฮะไอ้รูปน่าเกลียดนั่นน่ะเหรอเราพยายามเอาออกแล้วแต่มันไม่ขยับเลย จู่ๆฉันก็นึกถึงครั้งสุดท้ายที่เจอพ่อแม่ผู้ท่านยืนอยู่ตรงข้างรูปนั้น ฉันไล่ปลายนิ้วไปบนกรอบ แล้วก็ได้ยินเสียงคลิกเบาๆ จากนั้นช่องเล็กๆก็เปิดออก ในนั้น ชิปเหรอ วินาทีต่อมาจู่ๆคุณนายบราวน์ก็ลุกขึ้นจากโต๊ะแล้วก็แย่งชิปไปจากมือฉันแล้วก็วิ่งหนี รอเดี๋ยว รถจี๊ปมาหยุดคุณนายบราวน์ไม่ให้หนี ทำดีมากจ้ะ ใครจะคิดว่าคนรักหมาจะกลายเป็นสมาชิกแก๊งได้ เราค้นหาเธอในฐานข้อมูลหลายครั้งแล้ว หลังพวกเขาไปคุณป้าก็มาด่าฉันอีก เธอนี่มันตัวปัญหาจริงๆ อย่ายุ่งกับเวนดี้นะวันนี้เธอช่วยหนูไว้ คำพูดของมอลลี่ทำให้ฉันช็อกยิ่งกว่าเรื่องทุกอย่างในวันนี้ซะอีก เช้าวันถัดมาฉันรู้ตัวว่าผู้ปกครองฉันฟังคำพูดเธอขึ้นใจเลย โอเค เธอไปโรงเรียนงี่เง่านั่นได้แล้วโชคไม่ดีนักที่มันสายไปแล้ว ฉันกำลังจะโดนไล่ออกจากโรงเรียนเพราะว่าสอบตก นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ฉันขึ้นห้องใต้หลังคาและเปิดแฟ้มเก็บโน้ตเพลงของพ่อ จากนั้นฉันก็ไปสวนสาธารณะเพื่อเล่นเพลงโปรดของพ่อ พอฉันเล่นเสร็จก็เห็นหญิงมีครรภ์ในกลุ่มผู้ชม เพราะมากเลยว่าไหมคะคุณ คุณโคลเหรอ เพราะมากจริงๆ เธอโชคดีนะ เธอสอบผ่านแล้ว เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลย ฉันหยิบโน้ตเพลงแล้วก็เห็นเศษกระดาษแปลกๆ ปรากฏว่ามันคือจดหมายจากพ่อแม่ฉัน พวกท่านอวยพรให้การแสดงในอนาคตและบอกว่าพวกท่านทำพินัยกรรมเอาไว้ ถ้าเราตายลูกจะได้มรดกทุกอย่าง ทิวด้าจะเป็นผู้ปกครองจนกว่าหนูจะบรรลุนิติภาวะ ชั่วขณะฉันมั่นใจว่าเห็นแม่กับพ่อ ฉันกอดจดหมายเอาไว้แนบอก และรู้สึกถึงน้ำตาที่ไหลริน ไม่นานทิวด้ากับฉันก็ไปหาทนาย ปรากฏว่าลุงกับป้าฉันปลอมแปลงพินัยกรรม และใช้ทรัพย์สินของพ่อแม่ฉันอย่างไม่เหมาะสม ก็เลยโดนจับ และทิวด้าก็ย้ายมา มอลลี่อยู่กับเราระหว่างที่พ่อแม่เธออยู่ในคุก เธอทำขนมในคาเฟ่เราด้วยค่ะ บอกแล้วว่าสาวน้อยคนนี้มีความสามารถ เธอจะเป็นนักดนตรีที่ดังแน่ คุณคิดว่ายังไงบ้าง